สวัสดีครับแม่หญิงครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ครับมื้อนี้ผมมาตามต่อแนวทางโค้งสุดท้ายของคุณแม่หญิงครับงวดของวันที่ สิบหก สิงหาคม หกหก ครับอ่าคุณแม่หญิงเองเนาะครับสำหรับคลิปแรกที่เป็นคลิปต่องวดเนาะครับผมก็ได้นำลงให้ท่านผู้ชมได้ดูไปแล้วเนาะครับ
จ้า
อ่าสำหรับคลิปนี้ก็คือเป็นคลิปที่สองคลิปโค้งสุดท้ายในงวดนี้ของคุณแม่หญิงครับ อ่า คุณแม่หญิงเองในงวดที่ผ่านมาครับตีตัวเลขให้ท่านผู้ชมเนาะแม่ก็คือที่ว่าที่ฝันว่าอ่าเห็นคนตายในอยู่ในบ้าน
จ้า
หลังหนึ่งบ้านหลังนั้นบ้านเลขที่สามสิบห้าเนาะคุณแม่ครับ
จ้า
คุณแม่ก็ตีให้ว่าสามห้าเลข ออก
ห้าสาม
ห้าสาม
จ้า
ครับเลขของคุณแม่ก็ถือว่าเข้า เต็มๆเลยครับท่านผู้ชม
ค่ะ
ครับในงวดที่ผ่านมาครับอ่าเดี๋ยวในงวดนี้โค้งสุดท้ายนี้ครับมาฟังด้วยกันครับว่าคุณแม่ฝันว่ายังไงบ้างเนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับ อ่าคุณแม่ฝันโค้งสุดท้ายนี้ได้จักมือเหรอครับ
ฝันได้สามมื้อวันนี้จ้ะ
อ๋อสามมือแล้วเนาะครับ
จ้า
กับก็มี เอฟ ซี หลายท่านให้ผมรีบมาตามโค้งสุดท้ายของคุณแม่น้ำเนครับ
จ้า
เพื่อ บางครั้งถ้า มาตามซาไปเนาะแม่
จ้า
มันอาจสิซื้อบ่ทัน
จ้า
ครับ อ่าเดี๋ยวให้คุณแม่เว้าสู่ฟังครับท่านผู้ชมว่าคุณแม่หญิงฝันว่าจังใดครับผมครับ
คือฝันว่า ไป ไปห้วยทับทันไปบ้านเดิมนะจ๊ะบ้านเกิด
ครับ
ไปก็ไปเห็นพ่อกับแม่
ครับ
พ่อกับแม่เพิ่น เลี้ยงหมอนเลี้ยงไหมอยู่คนโบราณเนาะแต่ก่อนแต่เราเสียชีวิตไปแล้วแต่ฝันเห็น
ครับ
ว่าเออพ่อกับแม่เสียชีวิตไปประมาณยี่สิบกว่าปีแล้ว จึงได้จังฝันเห็นแม่เห็นพ่อชัดแท้เพิ่นก็เลี้ยงไหมพ่อก็เลี้ยงควาย
ครับครับ
ท่านี้ก็เลยย่างไปหาว่าพ่อกับแม่เฮ็ดหยัง พ่อกับแม่เพิ่นมีบ้านเรือนไทย มีคอกวัวแบบแต่ก่อน
ครับ อื
แบบเอาเอาไม้งามเฮ็ดคอกนะสมัยแต่ก่อนนะจ๊ะ
ม ครับครับ
แล้วพ่อเพิ่นก็ เฮ็ดนา แล้วก็มีสวนมีต้นกล้วยมีต้นมะพร้าว ทีนี้ <coughs> ทีนี้ก็ ก็เลยว่าเออพ่อกับแม่ล่วงลับไปนานแล้วคือเห็นพ่อกับแม่ชัดแต่น้อ ก็ไปเฮ็ดสังฆทานให้เพิ่น
ครับ
ว่าเข้าพรรษา
ครับ
พาพ่อไปเฮ็ดสังฆทานแล้วก็ เฮ็ดจังหันไปวันนี้ก็มาฝันว่าเออพ่อคือฝันเห็นพ่อกับแม่ชัดแท้ เราได้รับ สังฆทานได้รับส่วนบุญของลูกอุทิศไปให้บ่จังฝันเห็น
ครับ
แม่เพิ่นก็ว่า ลูกมาก็ดีละเพิ่นว่า ลูกมาทั้งสองคนก็ดีละทั้งลูกเขยทั้งแม่ไป ว่าแม่ก็บ่ได้เฮ็ดหยังดอกแม่ก็เลี้ยงหมอนเลี้ยงไม้อยู่คือเก่า
ครับ
เพิ่นก็แข็งแรงคือเก่าทีนี้ เพิ่นเพิ่นก็ลงจากเฮือนมาเป็นเฮือนเรือนไทยเพิ่นว่า
ครับ
อ้าวลูกเพิ่นนะ เอาเงินห้าสิบบาทไปซื้อปลาทูแน่เพิ่นว่าก็เลยว่าเออ ตั้งแต่เกิดมาบ่เคยเห็นแม่เอาเงินให้ไปซื้อปลาทูไปหยังบัดนี้คือฝันว่าแม่เอาเงินให้ซื้อปลาทูเนาะ
ครับ ครับ
หรือว่าแม่ให้โชคบ่ให้เป็นปริศนาเราก็เอาเงินให้ร้อยหนึ่ง
อืม ครับ
วันนี้เราว่าซื้อแต่ห้าสิบบาทเด้อเราว่าซื้อปลาทูห้าสิบบาทเราว่าสิ
อ๋อ ครับ ครับ
ก็เลยรับเอาเงินจากเรา ก็เลยไปซื้อ ไปซื้อแล้ว วันนี้ซื้อแล้ววันนี้ ก็เลยเห็นเล่าอัน หันหลังไปป่ามอนเพิ่น
ครับ
พ่อเพิ่นก็เฮ็ดงานของเพิ่นเลี้ยงงัวเลี้ยงควายของเพิ่น เพิ่นก็ให้เงินแค่นั้นก็คือบ่เห็นเราเลยทีนี้มาฝันอีก
ครับ
คืนที่สอง
ครับ
ฝันแบบเก่าอีก พ่อกับแม่
อืม ครับ
เขาเพิ่นเต็มเรามีแต่ช้างใหญ่ๆก็เลยว่าเออพ่อกับแม่คือเอาช้างเขามาไว้
ครับ
ในทุ่งนา หลายแถพ่อกับแม่คือบ่หาไปไปตีอยู่เลาะเฮือนบ่ต้องหาเพิ่นว่าบ่เพิ่นว่าเพิ่นหน้าเพิ่นหลายแฮงเพิ่นก็ต้องเฮ็ดช้างเขาไว้ทุ่งนา
ครับ
ต้องเฮ็ดไว้จังซี่ล่ะเพิ่นว่า
อืม
เห็นเพิ่นเห็นซุมื้อซุมื้อเห็นแต่เราสองคน
ครับ
จ้ะ
ก็คือว่าในรอบนี้โค้งสุดท้ายนี้เนาะครับ
ค่ะ
อ่าคุณแม่หญิงเนี่ยครับอ่าฝันว่า ตัวเองเนี่ยฝันเห็นพ่อกับแม่
จ้า
ครับที่เสียชีวิตไปแล้ว
จ้า
ทั้งสองท่าน
จ้า
ครับก็คือในความฝันนะเห็นพ่อกับแม่เนี่ยอยู่บนบ้านเรือนไทย
จ้าบ้านเรือนไทย
ครับ บ้าน บ้านเรือนไทยนี่ก็คือบ้านของคุณแม่หญิงเองหรือเปล่าครับ
บ้านของแม่ของเพิ่นน่ะเพิ่นอยู่ปัจจุบันนะ
อ๋อก็คือเห็นอยู่บนบ้านเป็นบ้านเรือนไทยเนาะ
จ้า จ้า จ้าเป็นบ้านของแม่ที่ล่วงลับไปแล้ว
และ ครับครับ
จ้า
แล้ว คุณพ่อกับคุณแม่ของคุณแม่หญิงนี่ท่านเสียไปนานหรือยังครับ
เสียไปประมาณพ่อนั้นประมาณเกือบสามสิบปีแล้วแต่แม่ประมาณ สิบสิบหกปี
อืมครับครับ
จ้ะ
แล้วก็ท่านก็เอาเงินให้คุณแม่
ห้าสิบบาท
ก็คือเอาแบงค์ร้อยให้หรือเปล่า
ตอนแรกเอาแบงค์ลอยให้แต่แม่บอกว่าให้ซื้อห้าสิบบาท
ครับครับ
จ้ะ
ก็คือให้เราซื้อปลาทูแค่ห้าแค่ห้าสิบบาท
จ้ะให้ซื้อปลาทู ซื้อแค่ห้าสิบบาท
ครับแม่ก็เลยคิดว่าน่าจะ อ่าท่านน่าจะให้โชค
ให้โชค
ครับแล้วก็มาคืนหลังมาก็มาฝันเห็นอีก
ฝันเห็นพ่อกับแม่เฮ็ดช้างเข่า
ครับ
แล้วก็เกี่ยวข้าว ข้าวเพิ่นเอามากองไว้เต็มช้างเพิ่นเป็นโกดัง
ครับครับ
ก็เลยว่าพ่อกับแม่ คือเอาช้างเขามาไว้ทุ่งนาเพิ่นก็ว่านาเพิ่นหลาย
ครับ อืม แม่แล้วบ้านบ้านหลังเก่าของคุณแม่หญิงเนี่ยบ้านเลขที่เท่าไหร่ครับที่พ่อกับแม่อยู่นะครับ
สี่สอง
บ้านเลขที่สี่สิบสอง
จ้ะแต่เดี๋ยวนี้มันเป็นเลขที่เก้า
อ๋อก็คือแต่ก่อนนี้บ้านเลขที่สี่สิบสอง
จ้ะ
ปัจจุบันนี้นี้ก็คือบ้านเลขที่เก้า
บ้านเลขที่เก้า
อืมครับครับแล้วคุณแม่หญิงจะตีตัวเลขยังไงครับ
จ้ะ คือแม่แม่แม่สีทาแม่ ชื่อสีทาเคยจำไว้
ครับ ครับ
แม่ซีก็เป็นเลขสี่แม่ให้เงิน
ครับ
ห้าศูนย์ก็เป็นสี่ห้าศูนย์
อ๋อคุณแม่ก็คือจะตีสี่ห้าศูนย์
จ้า
ครับ แล้วก็เลขอะไรอีกครับแม่
ก็อายุของแม่ตอนเสียนั่นแปดสิบเก้า
แปดสิบเก้า
จ้ะ
แล้วคุณพ่อล่ะครับ
คุณพ่อ เจ็ดสิบสอง คุณพ่อตอนนั้นเจ็ดสิบสอง
อืมแต่ถ้าเราฝันอย่างนี้เนาะแม่ถ้าเราตี ถ้าเราถ้าเราเอาตามอายุของคนตายมันก็จะเยอะไป
จ้า
ครับ แต่ถ้า ฝันเห็นพ่อแม่เนี่ย เขาจะตีเป็นเลขอะไรแม่พอรู้ไหม ถ้าพ่อแม่ก็ น่าจะเป็นเลข
แปดเก้าเพราะว่าสูงพ่อกับแม่ต้องสูง
ใช่ ใช่ก็คือเรายึดเอาตัวนี้ดีกว่าเนาะ
จ้ะ
ครับแต่ ก็คือว่า เผื่อท่านผู้ชมเขาถามว่าพ่อแม่ตอนที่เสียชีวิตอายุเท่าไหร่
จ้ะ
ครับแม่อายุเท่าไหร่นะครับแปดสิบเก้า
แปดสิบเก้าพ่อเจ็ดสิบสอง
พ่ออายุ ก็คือคุณพ่อเนี่ยอายุน้อยกว่าคุณแม่
จ้ะ
อ๋อครับครับแล้วคุณแม่หญิงก็เลยว่าจะตีเป็นตัวเลข
จ้ะ ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้าเนาะ
แม่เสียตอนแปดเก้า
ครับ
ถ้าแม่เสียไปแล้วต้องมีศูนย์
ครับก็คือ
ศูนย์แปดเก้า
ก็คือยึดเอาตรงที่ว่าฝันเห็นพ่อกับแม่เขาจะตีเป็นเลขแปดเก้า
จ้ะ
แล้วก็คนที่ตายไปแล้วแม่ก็เลยเอาศูนย์มาใส่ก็เป็นศูนย์แปดเก้าเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ครับครับ แล้วก็บ้านเลขที่
บ้านเลขที่เก้าทุกวันนี้เก้า
ครับแต่แต่ก่อนเนาะ
แต่ก่อนสี่สองจ้ะ
สี่สิบสองเนาะเดี๋ยวแม่ช่วยเขียนบ้านเลขที่ให้หน่อยครับอันนี้ครับคือคุณแม่หญิง ตีตัวเลขให้ครับท่านผู้ชมครับ
เอาเอาปัจจุบันเลิกแต่ก่อน
ครับเอาเอาแต่ก่อนก็ได้แม่เพราะว่าแม่ฝันเห็นนี่ก็คือ สภาพเหมือนแต่ก่อนเนาะ
จ้ะ
ครับก็คือตัวนี้ครับท่านผู้ชม ที่คุณแม่หญิงตีตัวเลขให้ครับ จะมีสี่ห้าศูนย์ก็คือคุณแม่ของคุณแม่หญิงเนี่ยชื่อสีทา
จ้ะ
ก็เลยเอาสี่มาใส่
จ้ะสี่ห้าศูนย์จ้ะ
สี่ห้าศูนย์ แล้วก็ศูนย์แปดเก้าแล้วก็สี่สองครับสี่สองนี่ก็คือบ้านเลขที่เนาะ
จ้ะ บ้านเลขที่จ้ะ
ครับ แล้วก็ถ้าปัจจุบันนี้บ้านหลังนี้เขาเปลี่ยนมาเป็นบ้านเลขที่เก้า
เก้า จ้ะเก้า
บ้านเลขที่เก้าก็น่าจะ
เก้าสี่สอง
ใช่ไหมแม่เอางั้นบอกครับอ่าแม่แม่แม่ก็เขียนเขียนให้หน่อยก็ได้ครับ
จ้ะ อ่า จ้ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ นี่ครับท่านผู้ชม รายละเอียดความฝันก็จะประมาณนี้ครับ ตัวเลขของคุณแม่หญิง
จ้ะ
ก็จะเป็นเลขสามขุม
จ้ะ
ที่คุณแม่จับมาใส่กันเนาะ
จ้ะ
ครับครับ ก็ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูครับอ่าเผื่อมีโชคมีลาภอ่าไปด้วยกันครับอ่าคุณแม่บอกว่าเวลาฝันเห็นพ่อกับแม่ทีไรนี่ก็คือว่าจะมีโชคมีลาภตลอด
จ้ะ
ครับครับแม่อ่าอวยพรให้ท่านผู้ชมหน่อยครับสำหรับในงวดนี้ครับแม่
จ้ะ จ้ะอวยพรให้ผู้ติดตามแม่เนาะ
ครับ
งวดนี้ให้ปังๆเลยงวดนี้
ครับ
ให้โชคดีทุกคน
ครับ
จ้ะให้ได้เยอะๆด้วยจ้ะจ้ะสวัสดีจ้ะ
ขอบคุณครับแม่ครับ ครับ
<laughs>